สำหรับสินค้าเด่นๆของทางร้านนะครับ ขายตั้งแต่รากฐานจนถึงหลังคาเลยครับ คอนกรีตของเราก็จะเป็นคอนกรีต CPAC ครับผมปูนเสือปูนช้าง พวกหลังคาของ SCG ครับ ตั้งแต่เราได้เข้าร่วมกับแพลตฟอร์มรักเหมาเนี่ยครับพบเจอกับลูกค้าผู้รับเหมารายใหม่ๆ บนออนไลน์ ยินดีบริการทั้งใกล้ทั้งไกลงานเล็กงานใหญ่ครับผม ยินดีเสนอราคาแล้วก็บริการจัดส่งให้ถึงหน้างานเลยครับ ชัยยุตินะครับ ชื่อเล่นชื่อยุ่นเป็นผู้บริหารของร้านบุญชัยค้าวัตถุก่อสร้างครับผม สำหรับที่ตั้งของร้านนะครับ ก็อยู่กรุงเทพครับ ถนนนวมินทร์ฝั่งรามอินทราครับผม จุดเด่นของทางร้านเรานะครับ ก็คือการให้บริการอย่างเป็นมืออาชีพครับ ทั้งการสต็อกสินค้า การให้ข้อมูลสินค้า แล้วก็การจัดส่งครับผมสำหรับสินค้าเด่นๆของทางร้านนะครับ ขายตั้งแต่รากฐานจนถึงหลังคาเลยครับ คอนกรีตของเราก็จะเป็นคอนกรีต CPAC ครับผมปูนเสือปูนช้าง พวกหลังคาของ SCG ครับ ตั้งแต่เราได้เข้าร่วมกับแพลตฟอร์มรักเหมาเนี่ยครับพบเจอกับลูกค้าผู้รับเหมารายใหม่ๆ บนออนไลน์ ยินดีบริการทั้งใกล้ทั้งไกลงานเล็กงานใหญ่ครับผมยินดีเสนอราคาแล้วก็บริการจัดส่งให้ถึงหน้างานเลยครับ สำหรับลูกค้าของรักเหมานะครับ ทางร้านเนี่ยสามารถให้บริการจัดส่งตั้งแต่กรุงเทพจนถึงปริมณฑลเลยครับ งานโครงการงานคอนกรีตหรืองานเต็มเที่ยวใหญ่ๆนะครับ ทางร้านสามารถบริการได้ทั่วประเทศเลยครับผมอยากจะขอเชิญชวนพวกพี่ๆผู้รับเหมานะครับ เข้ามาขอราคาบนรักเหมากันเยอะๆนะครับ ทางร้านบุญชัยค้าวัตถุก่อสร้างพร้อมยินดีบริการจัดส่งให้ถึงหน้างานเลยครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ทางร้านของเราแล้วก็แพลตฟอร์มรักเหมาครับ ก็จะมีโค้ดส่วนลดสามารถนำโค้ดนี้นำมาใช้บนแพลตฟอร์มรักเหมา เพื่อซื้อสินค้าวัสดุก่อสร้างได้เลยนะครับ